ท่านถอยพรืดลงมาเกิดถือกำเนิดกายมนุษย์มีพลังมากสุดสุดกายมนุษย์เหมาะปราบ มาร มาสะดุ้งทุกทุกคราที่ท่านมาเพื่อปราบ มารรวมพลัง มหาศาลทั่วจักรวาลหมดธาตุ ธรรม เพ็ญเดือนสิบ วันสำคัญเพราะว่าท่านปราบมารนำกันไม่ได้หยุดใจทำนิ่งเฉยนำถึงธรรมนั้น ท่านคืออมตะ แล้วเราจะอัศจรรย์พระต้นธาตุต้นธรรมนั้นก็คือท่านใช่หรือไม่ พระบรมมาพุทธเจ้าอ้างพระผู้สร้างเรียกกัน ไป ก็คือท่านท่านใช่ไหมผู้ตอบได้คือผู้มี ญาณ